สวัสดีค่ะ แม่ยาย Jeab มาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยาย Jeab ก็สิพามากินตำสะไบนางเด้อค่ะ ค่ะ ตำสะไบนางใส่อั่น เม็ดกระถินพร้อมแล้วค่ะมื้อนี้ใส่เม็ดกระถินพร้อมแล้วก็กินกับผักไอ้ผักอีเลิศค่ะ แล้วก็ผักกันจองค่ะผักอีเลิศผักกันจอง หัวแลดีดค่ะ กับหัวแลดีดนะคะ อันนี้ก็เป็นของหวานค่ะ แก้เผ็ด อันนี้หั่นมาปอกมาแล้วค่ะ หมากอันผักลูกพลับค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆไปนำแม่ยาย Jeab ค่ะ สูตรมาทางหน้าเนาะค่ะ จะได้เห็นน้ำ อืม อืม นัว นัวน้ำปลาแดก สะไบนางค่ะ ใหญ่ๆอวบๆ อืม มาค่ะ ค่ะ มีเม็ดกระถินมาใส่พร้อมค่ะมื้อนี้ อืม อ๋อ อืม อืม ตอนอย่างใหญ่ค่ะ อืม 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 มันเผ็ดจังแซ่บ เม็ดกระถิน อืม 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 แก้เผ็ดพอดีค่ะ หวาน เผ็ดแห้ง อืม แซ่บกับพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ รถโรงพยาบาลทั้งตามาค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ยาย Jeab ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ยาย Jeab นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ